ช่วงที่ 3
คดีนี้ไปดูการค้าขายของคนอยากขายกับคนอยากได้ แล้วเกิดอะไรไปดู
สวัสดีครับ ผมร้อยตำรวจเอกวรพลคัดพันธ์ตำแหน่งรองสารวัตรตำรวจภูธรจังหวัดลำปาง ฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ซื้อรถ ฝ่ายหนึ่งเป็นคนจะขายรถ
นายคนนี้ดูรูปรถมือสองคันหนึ่งแล้วชอบมากครับอยากได้นี่ก็โทรถามรายละเอียดอยู่
ฮัลโหลพี่ครับ พี่รถสภาพดีไหมครับพี่
ก็ตามรูปอะในรูปสวยไหมล่ะ
สวยพี่
สวยมันก็ต้องสภาพดีสิ
งั้นพี่ครับเดี๋ยวอีก 2-3 วันผมเข้าไปดูรถได้ไหม
อันนี้ผมไม่รับปากนะเพราะมีคนเข้ามาดูเยอะเลยถ้าคุณเข้ามาช้าเนี่ยผมอาจจะปล่อยไปก่อนนะ
โอ้เสียดายพี่ผมอยากได้มากเลยอะ
เอางี้คุณมัดจำไว้ก่อนไหมล่ะผมจะได้ไม่ปล่อย
ได้พี่งั้นเดี๋ยวผมโอนมัดจำไปให้
ได้ครับยังไงเดี๋ยวผมบอกเลขบัญชีแล้วกันนะ
ครับได้ครับได้ครับ
รู้เรื่องละแล้วพอวันไปดูรถ
ฮะ
เอ้าพี่
ฮะ
แล้วไหนรถอะครับ
อ้าว นี่ไง
ฮะ
อ่ะ
โอ้โหโอ้โห
ฮะ
ฮะ
นี่คันนั้นเหรอ
พี่
ฮะ
ทำไมสีไม่สดเหมือนในรูปเลยอะ
โอ้ยในโทรศัพท์อะมันก็ต้องแต่งสีนิดหน่อยแหละคนขายที่ไหนเขาไม่แต่งสีกันบ้างล่ะนิดหน่อยนิดหน่อยคันนี้เอาสตาร์ทเลยไป
เฮ้ย
ขึ้นไปเร็ว
ลักษณะจะเยอะนะเนี่ยแต่งเยอะนะเนี่ย เอ้าสตาร์ทไม่ติดอีก
พี่
ฮะ
สตาร์ทไม่ติดอะ
เฮ้ยรออีกทีรออีกทีรถมันจอดนานอ่ะ
เอาลองหน่อยลองหน่อยลองหน่อยไม่ติดว่ะ
ไม่ติดพี่
เอางี้เดี๋ยวพี่พ่วงแบตให้รถมันจอดนานอ่ะก็เลยสตาร์ทติดยาก
ก็จริงจอดนานนี่แบตคงจะหมด
เรียบร้อยทีนี้พ่วงแบตให้แล้วสตาร์ททีเดียวติดชึ่งแน่นอนไม่มีแชะ
อ่ะชึ่งไหมชึ่งไหม ไม่ติดว่ะ
พี่
ฮะ
ทำไมมันยังไม่ติดเหมือนเดิมเลยอะ
ยังไงซะแล้วเนี่ย
อ๋อสงสัยแบตเสื่อมเอางี้พี่มีโปรโมชั่นพิเศษใจป้ำใจป้ำเดี๋ยวเปลี่ยนแบตใหม่ให้เลยเดี๋ยวเปลี่ยนแบตใหม่ให้เลย
เอาแล้วพอเปลี่ยนแบต
เรียบร้อย เปลี่ยนแบตใหม่ให้แล้ว
ติดไหม
ทีนี้น้องขับไปได้เลยสตาร์ทสตาร์ทสตาร์ทเลย
ชึ่งไหม
ติดแล้ว
อ้าวติดแล้วได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ยพี่ทำไมพวงมาลัยมันไม่ไปแบบเนี้ย
ฮะ มันไปแต่มันไปยากหน่อย
เอ้าแล้วทำไมมันไปยากอ่ะ
มันเป็นพวงมาลัยธรรมดาไม่ใช่พวงมาลัย power ถ้าอยากขับสบายก็ไปติด power ไง
ฮะ
ฮะถึงกับไม่มี power เลยเฮ้ยขาดหลายสิ่งไปไหมเนี่ยโอ้โห
ต้องไปเปลี่ยนเองเหรอ
เออ
โอ้
ฮะ
โหผมโยกจนร้อนไปหมดแล้วเนี่ยเหงื่อแตกเต็มไหมเนี่ย
โอ้ย เหงื่อแตกอะชุ่มแล้วเนี่ยโอ้โห ไหวไหมเนี่ย
เดี๋ยวหาอะไรอ่ะ
ปุ่มแอร์ไง
แอร์ไม่มีแอร์ไม่มี
ถึงกับไม่มีแอร์เฮ้ยนี่มันแทบจะไม่เป็นรถแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยอ่ะ
แอร์ไม่มี
แอร์ไม่มี
เออ
แอร์ไม่มีพวงมาลัยไม่ไปแบตพัง
เดี๋ยว
ตังไปเลย
เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆพี่มาดูเครื่องก่อนเห็นเครื่องแล้วน้องจะเปลี่ยนใจมา
ยังพยายามยัง
เอ้า
โอ้ยพุ่งพุ่งพุ่ง
เอ้า
โอ้
พัดลมหม้อน้ำโอ
เอาแล้วตังคืนกูมาเลย
้
รถไม่เอาอ่ะได้แต่ตังค์ไม่คืน
ก็รถใช้ไม่ได้อะต้องตังคืนกูมา
เงินมัดจำไม่คืนเว้ย
เออ
มึงต้องคืน
เอา
ไม่คืน
ต้องคืน
ฟักไม่คืน
มึงต้องคืน
เอาเฮ้ยมีเรื่องแล้วงานนี้มีเรื่องโอ้ยต ไอ้ที่แกบอกขายคันเนี้ยมันไม่ใช่รถแล้วอ่ะนี่ถ้ายังเรียกว่ารถและยังขายด้วยอ่ะก็หน้าด้านเกินนะเราอ่ะ
เกลียดเกินทน คนหน้าด่าน ปวดกระบาลด่านสุดชา เกลียดเกินทน จนต้องด่า โอ้หนังหนา หนาเกิน
เปิดทางเว็บไซต์ทางออนไลน์ดูผู้ที่จะขายเนี่ยได้โพสต์ภาพจะขายรถบรรยายรถไว้สวยงามและหรูเลยสตาร์ทรถดูปรากฏว่ารถไม่ติดไม่เป็นไรไม่เป็นไรเมื่อสตาร์ทไม่ติดก็พ่วงแบตให้รถก็ยังไม่ติดอีกซื้อแบตมาใหม่เลยทีนี้แล้วใหม่ก็สตาร์ทติดไม่มี power คนขายก็บอกรถไม่มี power ต้องไปติดเองอ้าวเริ่มมีปากมีเสียงกันแล้วปรากฏว่าแอร์ไม่มีอีกพอแอร์ไม่มีเปิดหน้ากระโปรงรถดูเครื่องโดนยำเละเทะเลยทีนี้พอไม่เอาขอเงินคืนอันนี้คนขายไม่ยอมคืนเงินให้แล้วคราวนี้มีปากมีเสียงกันก็เลยแจ้งความ
รถอย่างนี้ใช่ไหมที่เขาไม่ได้เอาไว้ขับแต่เอาไว้ปลูกสาระแหน่นะ
ขอขอบคุณร้อยตำรวจเอกวรพลคัดพันธ์รองสารวัตรตำรวจภูธรจังหวัดลำปางเจ้าของเรื่อง